อ่าวันนี้เราอยู่ที่แปลงอ้อยด่างมาเล ก็คืออ้อยด่างมาเล จะมีลายสีประมาณเนี้ย เป็นอ้อยด่างลำด่างนะ ไม่ใช่อ้อยใบด่าง ก็คือพอแก่แล้วก็จะออกเหลืองแดงนี่แหละ เป็นลำยาวแบบนี้ อันนี้ก็อายุเกือบปีนะ วันนี้เราจะพามาชิมเนื้ออ้อยด่างมาเลแล้วก็จะพาไปลองเอ่อเอาไปรีดน้ำดู ว่าชิมอ้อยลำแพงๆเนี่ย มันจะเหมือนอ้อยธรรมดาไหมตะโขบไม่กวนเลย ไม่ขาดเลยเห็นไหมเนี่ย <laughs> เอาละวายเหลือเกินมาเราตัดออกมาแล้วหนึ่งลำ ก็น่าจะเป็นลำที่แก่ที่สุด คิดว่านะ เดี๋ยวเราก็จะพามาชิมกันเลย ส่วนยอดนี่ตัดไปปลูกแล้วกันเนาะ นี่จะไปปลูกเพิ่ม อยากมีสักร้อยกอ นี่ เดี๋ยวเราจะมาชิม เนี่ยมันแก่เห็นไหม ให้ดูลายสีเหลือง เนี่ยลาย เป็นกอนี้ก็สวยนะเนี่ย เห็นไหมไม่สวยตรงไหนก็ไม่รู้ <laughs> สวย เหมาะเอาไปประดับบ้านมากเลย อ่ะ แต่เดี๋ยวเรา เราแบบไหนดี เรา เรามาชิมที่ว่ามันเปลือกมันจะบางแค่ไหนเนาะ เรามาเทสกันตรงนั้นเลย
ได้
มา มา
ได้
อ้าว เราจะมาดูที่เปลือกกันก่อนเลย เทสอันแรกว่ากินได้ไหม หลายคนถาม มันกินได้แหละ มันเป็นอ้อย เฮ้ย ถือว่าโอเคนะ อันนี้เขาเรียกอ้อยเปลือกบางนะ จัดอยู่ในอ้อยที่เปลือกบางนะ แกะได้แบบนี้ นี่เห็นไหม นี่ ถ้าอ้อยเปลือกหนาจะแกะไม่ได้แบบนี้นะ บอกไว้ก่อน อย่างเช่นแดงน้ำผึ้งเนาะ เมอริชาร์ด ฟินด้า อันนั้นเป็นอ้อยเคี้ยวแต่จะแกะแบบนี้ไม่ได้นะ นี่คือแกะเต็มเต็มที่แล้วนะ นี่ นี่ ถ้าแก่กว่านี้ก็รุ่นเจ็ดสิบแปดสิบปีอ่ะ อันนี้คือ สี่สิบห้าถึงหกสิบ <laughs> ถ้าเทียบเป็นคนนะ นี่คือแก่ได้ที่แล้วนะ แก่จริงๆนะ ถ้าถ้าอ่อนมันจะเป็นแบบนี้เนาะ นี่มันยังยังมีแป้งอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะ
ลำอ่อนนะ
อืม
เออ ยังมีแป้งนะเนี่ย เดี๋ยวเนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะใสๆ ภาษาอีสานเขาเรียกเลื่อม <laughs> เปลือกมันจะเลื่อมๆแบบนี้แล้วนะ มา มาดูใกล้ๆทีนี้ เนี่ย ถ้าเอาเล็บแกะได้แบบนี้ ใกล้ไปไหม <laughs> เออ เอาเล็บแกะได้แบบนี้นี่ แสดงว่าเป็นจัดอยู่ในอ้อยที่เปลือกบาง อ้าว อันนี้โดนเลย หลายคนถามมันกินได้ไหม กินได้ ไม่ผิดสำแดงแน่นอน รับรองเดี๋ยววันนี้แหละเราจะกินให้ดู เอาแกะ แกะให้รอบเลย นี่ นี่ ถ้าแกะด้านนี้ได้แสดงว่า เออ ถือเป็นอ้อยที่ มันโอเคเลยนะ นี่ เนื้อตันนะ อ่ะ มาจะ มันเห็นชัดไหมเนี่ย
ชัดค่ะ
จะกัดแล้วนะ
ชัดเลย
มา อืม หวานนุ่มพอดี หวานเหมือนดำไต้หวันน่ะ ชัน เส้นใหญ่ เส้นเยอะ ถ้าเป็นดำไต้หวันเส้นเขาจะเล็กนะ
ใช่
เนี่ย อันนี้เป็นเส้นเยอะนะ แต่ กัดเคี้ยวได้ ไม่ใช่อ้อยที่แข็ง นี่ แต่เป็นแต่เส้นจะใหญ่กว่าอ้อยดำไต้หวัน ความหวานนุ่มพอดี เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะไปเทสบิกให้ดูแล้วกันว่ามันหวานกี่บิกเนาะ ตอนเดี๋ยวเรารีดน้ำเสร็จก่อนเนาะ อ่ะ นี่คือมันเคี้ยวได้จริงๆนะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวใครให้ดูอีกที อืม เห็นไหม อันนี้มันติดเปลือกไง ติดเปลือกมันเลยออกไม่ได้ แค่กัดให้ดูว่าข้างในมันเป็นยังไง นี่ ก็ ก็คือถ้าปอกเปลือกออกดีๆ แล้วก็กัด กินอ่ะ ได้ ได้แน่นอนอันนี้รับรอง นี่ แต่นี่ความ ความ โอ้โห ดูเคี้ยวเนี่ย ดูไอ้ตัวล่างมันเคี้ยวนี่
โอ้ <laughs>
นี่ ไอ้ตัวล่างตะขบเคี้ยวได้อ่ะ เคี้ยว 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 เออ เคี้ยวให้แฟนเพจดูหน่อย
<chuckles>
เออ เคี้ยวกล่อมๆเลยเห็นไหมน่ะ นั่น เห็นไหมตะขบชอบกินอ้อย
<chuckles>
<laughs> โอเค เดี๋ยว เราจะพาไป ทดสอบว่า ถ้าเรารีดน้ำแล้วสีมันจะสวยไหม หรือสีจะ จะค้ำเนาะ เออ จะให้เราทดสอบให้ดูทั้งสองอันเลยว่าเป็นทั้งอ้อยเคี้ยวแล้วก็คั้นน้ำได้ไหม โอเค ไป อ่า เราจะ พาไหนๆก็ขอตัดมาที่ อ่า ใช้มีดปอกก่อนเนาะ เมื่อกี้เอานิ้วแกะไง ว่า มันปอกง่ายมากเลยเนี่ย แบบ ซิบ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  ไอตัวกวนมาแล้ว เนี่ยมันเปลือกค่อนข้างบาง คือไม่ต้องใช้แรงอะไรเยอะเลย มันกดลงไปนิด โอ้ยเห็นไหม
<chuckles> เข้าเนื้อ
เออ มันเข้าเนื้อเลย กดลงไปนิดเดียว นี่คือ ไอ้จริงปอกปอกเปลือกอ้อยเขาต้องปอกท่านี้เนาะ
ใช่
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตอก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 ลงไปให้รอบ
อืม ๆ
เออ แต่เนี่ยเราแค่เอามาให้ดูว่า เออ เนี่ย
ปอกง่าย
มันเออ มันบาง มันไม่ต้องแบบโอ้โห
ไม่ต้องแบบ
เห็นไหมเนี่ย เผลอนิดเดียวมัน ไอ้เนี่ย ไอ้เนื้อเขียวมันเยอะน้อยนิดเดียวบางๆอ่ะถ้าเป็นอ้อยไม่กินครับ
เออ
ตะขบไม่กินครับ โอ้ย ตัวลำอื่น
<chuckles>
หนีขบ อย่าเพิ่งกินลูก เดี๋ยวปอกให้กิน เนี่ย มันปอกง่ายนะ เนี่ย มันปอกง่ายเลยเนี่ย มันแบบ มันไม่ต้องลงแรงเยอะ ถ้าเป็นอ้อยเคี้ยวตัวอื่นที่แบบไอ้นี่มันจะลงแรงเยอะ เออ อันนี้เพิ่งเราก็เพิ่งทดสอบครั้งแรกเหมือนกัน เนี่ย เห็นไหมเปลือกเขียวมันบาง เห็นไหมนะมันลึกเข้าไปเลยนะ
อืม
เออ เนี่ย โอเค นี่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่นำอยากนำเสนอ
เอ๊ยเอ๊ย
ว่ามันปอกง่ายมาก
อยากกินกล้อง
เราออกมาขูดเปลือกก่อนที่เราจะไปรีดน้ำกัน นี่เปลือกบางเจอมีดคมเข้าไป มีดขูดเปลือกอ้อยคั้นน้ำเรา เปลือกบางมากบอกเลยเราขูดเปลือกเสร็จเราก็มาล้าง สามท่อนนี้ เดี๋ยวเราจะรีดหมดนี่แหละ เดี๋ยวมาดูสีน้ำกันชานก็มีความคล้ายสุพรรณห้าศูนย์นะ ที่เป็นอ้อยคั้นน้ำก็คือแบบเป็นเส้นแล้วก็แตกอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าเปลือกเขาอ่ะจะมีความเหนียวกว่าสุพรรณห้าศูนย์ คือถ้าสุพรรณห้าศูนย์มันอาจจะขาดกรอบไปเลย เออ มัน มันอ่อน แต่เนี่ยรีดง่าย ถ้าสีน้ำสวยเนี่ย อุ้ย มี มีตัวช่วยเลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูสีน้ำกันดีกว่า ก็สีน้ำของอ้อยด่างมาเลที่เรารีดออกมาแล้ว คือตอนออกมานี่สีสวยมากเลยตอนนี้นะ นี่เพิ่งรีดออกมาได้ไม่ถึงนาทีนะ สีแบบสวยอ่ะ เหมือนอ้อยคั้นน้ำ เห็นไหม นี่คือสีที่เพิ่งออกมาจากลำที่เสร็จเมื่อกี้ แต่ว่าถ้าจะเป็นอ้อยคั้นน้ำได้ ผ่านไปสองชั่วโมง เขาต้องไม่เปลี่ยนสี เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามดูกันในขวดนี้แหละว่าเขาจะเปลี่ยนสีไหม ปึ๊บ นี่ แบบนี้เลย แวบ สวยนะ
สวย
เออ แต่จะเปลี่ยนสีไหม นั่นอีกเรื่องหนึ่งเออ
ใช่
เอางี้เราจะไม่โกงตรงที่ว่า เราขอเอาไปอัดฟิตไว้เนาะ
ใช่
อัดฟิตไว้สองชั่วโมง เดี๋ยวอีกสองชั่วโมงเราพามาดูกัน
ใช่ โอเค
อ่า ผ่านไปแล้วสองชั่วโมง นี่เป็น น้ำของอ้อยด่างมาเลที่เรารีดออกมาแล้วเก็บไว้ในช่องฟีด นี่คือการฟีดนะ ถ้าไม่ฟีดไม่รู้ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ลองที่ไม่ฟีด สีก็ส่วนตัวว่าเป็นอ้อยคั้นน้ำได้ รสชาติหวานนุ่ม ไม่บาดคอ แต่กลิ่นไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ นี่ถ้าเทียบ อันนี้เป็นสุพรรณห้าศูนย์ ในกล้องมันต่างกันมากไหม
ต่างอยู่ค่ะ
นี่เป็นสุพรรณห้าศูนย์ อ่า ตัวอ่อนเนาะ อันนี้เป็นตัวแก่จัด แต่ตัวนี้ แต่มันคือข้างนอกมันเป็นเขียวไง ใช่ไหม มัน มันเป็นเขียว มันไม่ดำนะ แต่รู้ว่าในกล้องอะเป็นสีไหนรู้อยู่
ใช่
อ่ะ เก็บสองอันนี้ลงก่อน นี่ นี่เทียบกันมันก็สูสีแล้วมันเป็นสีเขียวมันไม่ได้ดำ ต้องบอก
ใช่
เออ ข้างนอก ส่วนตัวว่าคั้นน้ำได้ผ่าน คั้นเสร็จแล้วคือ อ่า แช่แข็งอัดฟีดอ่ะ มันก็จะออกมาเป็นสีประมาณนี้ มันไม่ได้ดำไม่ได้ค้ำไม่ได้อะไร โอเค ขอจบสำหรับการทดสอบอ่ะ เขาเรียกอะไร เคี้ยวชานกับรีดน้ำสำหรับอ้อยด่างมาเล วันนี้เราชิมครบเลย ทุกเขาเรียกอะไร ทุกกระบวนท่า ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อน บ๊ายบาย